ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวจากใบชาออร์แกนิก ธัญพืชตราไร่ทิพย์ จากคาเฟ่สีชมพูริมทะเลอ่าวไทย จะพามาเที่ยวคาเฟ่ริมลำธารกลางหุบเขากันต่อค่ะ วิ่งจากฝั่งทะเลสีชน มาฝั่งอำเภอช้างกลาง แค่หนึ่งชั่วโมง เท่านั้นค่ะ ร้านนี้ก็เก๋กูด พร้อมเช็คอินไม่ซ้ำใครเช่นกันค่ะ
คาเฟ่รถเมล์ยินดีต้อนรับค่ะ เรียนเชิญทุกท่านขึ้นสู่ Bus Cafe ของเรา มาค่ะ พูดเหมือนเป็นของตัวเอง จริงๆเราไม่ใช่เลย เหมาะกับชื่อเราเพราะเขาใช้คาเฟ่ที่แบบว่าทำมาจากรถเมล์จริงๆ เท่ระเบิดระเบ้อเลย เย็นด้วยค่ะ มีแอร์ฉ่ำสบาย ข้างนอกมีลมเย็นสบายแล้วก็มีลำธารลำธารด้านหลังมาจากน้ำตกจริงๆเอ้ย
Bus Cafe ตั้งอยู่ที่อำเภอช้างกลาง แต่ก็ไม่ไกลจากทางเข้าคีรีวงศ์นะคะ เป็นคาเฟ่ริมลำธารน้ำตกท่าแพที่มีเอกลักษณ์ คือใช้รถเมล์ทั้งคันเนี่ยแหละค่ะ ดัดแปลงมาเป็นคาเฟ่ งานนี้ไปคุยกับคุณพี่เจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ
อ้าวอยู่กับพี่อ้อมแล้วพี่อ้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Bus Cafe มาได้ยังไงคะ
ป๊าชอบรถคันนี้อยู่แล้ว
แต่ชอบโดยเฉพาะรถเมล์เลยเหรอคะอ๋อ
ชอบรถคลาสสิกอะไรเงี้ย
อ๋อโหมีหลายคันที่อยู่ที่นี่มีจอดรถคลาสสิกอยู่หลายคันแต่ว่าเลือกเป็นรถเมล์เอามาทำเป็นคาเฟ่
ค่ะอ๋อจริงๆคันนี้เป็นรถบัสนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันสมัยก่อนค่ะเป็นรถตำรวจอารักขาเป็น
อ๋อเป็นอ๋อเป็นรถ
วี ไอ พี ยี่สิบสี่ที่นั่งเดิมแล้วก็ทุกอย่างคือจะเดิมๆส่วนใหญ่ค่ะมีแค่เอาเก้าอี้ออกแล้วก็ปรับเป็นโต๊ะยาวเป็นบาร์เงี้ยค่ะ
ว้าว
เรียกว่าสาวอ้อมเนี่ยเขาสานต่อความชอบจากคุณพ่อที่เป็นนักสะสมของเก่า และยังเอามารีโนเวทใหม่อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักที่ทำจากโบกี้รถไฟ หรือทำจากล้อเกวียนก็มีค่ะ ที่สำคัญคุณพ่อกิตติยังลงมือรีโนเวทเองทั้งหมดด้วยนะคะ เก่งจริงๆค่ะคุณพ่อ ฝั่งคุณลูกสาวก็ไม่น้อยหน้าค่ะ สานต่อจนรถบัสคันนี้กลายเป็นร้านน่านั่งริมลำธารน้อยๆแบบนี้อย่างลงตัว แถมเครื่องดื่มและขนมก็ร่อยแรงไม่ใช่น้อย
มีแบบว่า signature ของที่นี่บอกว่ามาแล้วให้ทานก็คือเป็นกาแฟอะไรนะคะ
ถ้าเป็นกาแฟจะเป็น Bus Cafe Rock Ice ค่ะเป็นก้อนน้ำแข็งกาแฟสกัดเย็นเสิร์ฟคู่กับนมคาราเมลค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ
mix กันแล้วก็จะคล้ายๆกับคาราเมลมัคคิอาโต้
พอไอตัวกาแฟมันเริ่มแบบละลายมันก็จะมีความเข้มข้นไปเรื่อยๆอย่างที่บอกว่าดูดไปเรื่อยๆก็จะมีรสชาติที่แตกต่างออกไปอันนี้ สำหรับคนที่ไม่ทานกาแฟ
อัญชันล็อกไอซ์ค่ะ
อัญชันแล้วอันที่รถเมเทอยู่นี่มันคือเป็นน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอันนี้ของเราอันนี้เป็นเมนูอะไรนะคะ
ช้างกลางกรีนฮันนี่ค่ะเป็นเมนูใบจิงจูฉ่ายปั่นกับน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
Green Honey ใบจิงจูชาย
ที่ใส่ในต้มเลือดหมูค่ะ
ไอ้ยะเอามาปั่นเป็นน้ำ
หวานหวานเปรี้ยวๆเหมือนน้ำผึ้งมะนาวปั่นแล้วก็คล้ายๆกับแอปเปิลปั่นแอปเปิลเขียวปั่น
แล้วกลิ่นมันจะมีกลิ่นเหมือน
พยายามปรับสูตรให้คนที่ไม่ชอบผักแล้วก็กลิ่นเหม็นเขียวจะไม่มีค่ะ
ทานผัก มีเปรี้ยวๆแล้วก็มีกลิ่นหอมไม่ไม่ไม่เขียวเลยค่ะมีความอมเปรี้ยวนิดๆแต่มีกลิ่นผักนะคะแต่ว่ามันไม่รู้สึกอ่ะมันแค่อยู่ในจมูกนิดๆอะไรอย่างเงี้ยปกติต้มเลือดหมูไม่เคยจับผักนี้ขึ้นมากินเลยนะอันนี้เอามาปั่นรสชาติดีทีเดียว work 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 นี่ อันนี้คือ flower pot flower pot อ้ายน่ารักจังเลยกระถางกินไม่ได้นะคะ เพราะอันนี้เป็นดินเผา จริงจังน่ารักมากอะส่วนใหญ่คนที่แบบมาไหว้ที่นี่บนบานศาลกล่าวส่วนใหญ่ไหว้อะไรบ้างพี่ออส
หลักๆก็เป็นพวกประทัดที่จะที่เห็นเนี่ยคือจะมีประทัดแทบจะทุกคนจะมีของเสริมไปก็อย่างอย่างเป็นของเล่นไก่ปูนปั้นชุดทหาร
อ่ะ ของเล่น เราขอเรื่องอะไรกันคะถ้าสมมติขอไข่เนี่ย
อืม โชคลาภ
อ่ะ
แต่จริงๆไอ้ไข่เนี่ยได้ให้ทุกเรื่องครับการงานเนี่ยเยอะสุดนะ
ที่เห็นเนี่ยจะเป็นกุ้งจากฟาร์มเราเองเราเลี้ยงแบบปลอดสารนะครับไม่มีสารตกค้างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเราขึ้นจากบ่อปุ๊บเนี่ย เราก็มาแกะเปลือกผ่าหลังแล้วก็เข้า freeze เลยที่บ้านเรามีฟาร์มกุ้งเองครับเราก็เลยคัดของดีๆมาให้ลูกค้าทานได้เราทำออกไปเนี่ยลูกค้ามีความสุข happy ยิ้มได้เราก็ยิ้มได้ก็เออโอเค
ตลาดสดพระรามสี่